พริกที่ไร่อุ้มบุญเกษตรอินทรีย์ได้เก็บแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนทุกท่านมาเก็บพริกด้วยกันค่ะ นี่นะคะ คือมันอยู่ที่โคนต้นเลยนะคะ อยู่ใต้ต้นอย่างนี้เลย ขึ้นมาประมาณ 2 คืบเองนะคะ ก็มีลูกแล้วเนาะ นี่ค่ะ แดงแล้วนะคะ แดงเยอะหน่อยก็เลยจะเก็บไปตากแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูผลงานรวมอีกทีนึงนะคะ ให้ดูเม็ดพริกก่อนเนาะ อุ้ย นี่นะคะ เม็ดพริก ถุงมือก็สีแดง เม็ดพริกของเรานะคะ ไม่ได้เป็นโรค ไม่ได้เป็นที่เขาเรียกอะไรนะ โรคกุ้งแห้งอะไรเลยนะคะ เม็ดพริกสวยมากค่ะ นี่นะคะ ในถุง ไม่มีที่แบบว่าเป็นขาวๆ เป็นโรคกุ้งแห้งอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เคมีด้วยค่ะ ที่สำคัญเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าได้ประมาณสักเท่าไหร่นะคะ เวลามองด้านนอกนะคะ นึกว่ายังไม่มีลูกสุกเนาะ แต่พอเห็นแดงๆ แล้วแหวกเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูเนาะ คือเยอะเลยอะค่ะ นะคะ นู่นค่ะ แดงๆ เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ โห วันนี้ไม่ได้เอาผู้ช่วย ไม่ได้เอาตากล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยถ่ายไปแล้วก็เก็บไปด้วยเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานรวมอีกทีนึง มีแต่เม็ดสวยๆ เลยนะคะ เม็ดสวยๆ ทั้งนั้นเลย เก็บเสร็จแล้วนะคะ พริกล็อตแรกของไร่อุ้มบุญนะคะ ของแม่ใหญ่นาเนาะ ก็ได้ประมาณโลกว่าๆ เกือบๆ 2 โลค่ะ อันนี้เป็นรุ่นแรกที่เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่จะเอากลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปตากแห้งไว้คั่วทำพริกป่นนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ